ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่วันนี้เป็นรถยนต์ Isuzu V-Cross 4x4 หรือว่า 4x4 ในรหัส 3.0 DDI เป็นรุ่น M นะครับ ก็พอเป็นรหัสแบบนี้ก็หมายความว่าเป็นรถปิกอัพขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4 ประตูเกียร์อัตโนมัติ เครื่อง 3,000 ซีซี เป็นภาษาตลาดว่ากันอย่างนี้นะครับ เครื่องยนต์ที่ใช้กับรถคันนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ใน รหัส 4JJ3 TCX เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail แบบ 4 สูบแถวเรียง มีจำนวนวาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ เป็นเครื่องยนต์ที่มีระบบเพลาเลิ้นคู่เหนือฝาสูบ แล้วก็มีเทอร์โบแปรผันแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์ทำงานร่วมกัน เพื่ออัดอากาศแล้วก็ ระบายความร้อนช่วยนะครับ ความกว้างกระบอกสูบก็ 95.4 มิลลิเมตร ระยะชัก 104.9 มิลลิเมตร เป็นเครื่องยนต์แบบที่เรียกกันว่าชักยาว ความจุรวมจริงๆก็คือ 2,999 ซีซี แรงอัดในกระบอกสูบหรือว่าแรงอัดในห้องเผาไหม้คือ 16.3 ต่อ 1 เครื่องยนต์บล็อกนี้หรือว่าเครื่องยนต์ชุดนี้นะครับ ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าเมื่อทำงานที่ 3,600 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 450 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ 1,600 ไปจนถึง 2,600 รอบต่อนาที รองรับน้ำมันดีเซล B20 แล้วก็ถ่ายทอดกำลังทั้งหมดผ่านเกียร์อัตโนมัติ เดินหน้า 6 จังหวะอัตราทดหรือว่าเกียร์ออโต้ 6 สปีด ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้แบบที่มีระบบ Lifttronic เข้ามาทำงานร่วมด้วยนะครับ พวงมาลัยนี่เป็นแบบ Rack and Pinion แล้วก็มี power ช่วยผ่อนแรง แล้วก็มีระบบที่ยุบตัวได้เมื่อเกิดแรงกระแทกหรือว่าเกิดการชนด้านหน้านะครับพวงมาลัยก็จะยุบป้องกันเข้ามาอัด ผู้ที่ทำหน้าที่ขับขี่ ระบบเบรกคู่หน้าเป็นดิสเบรกคู่หลังเป็นดรัมเบรก ครับ ก็ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก2ชั้น แล้วก็คอยสปริงเหล็กกันโคลงแล้วก็ช็อคแอบซอฟเบอร์แก๊สนะครับ ช่วงล่างด้านหลังก็ เป็นแหนบเหนือเพลา ทำงานร่วมกับช็อคแอบซอฟเบอร์แก๊สนะครับก็เดี๋ยวก็จะมาว่ากันว่าพอระบบอย่างนี้มันให้ความรู้สึกอะไรอย่างไรนะครับตอนนี้ ว่ากันตามคู่มือก่อน ยางเป็นขนาด 265 ซีรีส์ 60 ขอบ 18 นิ้ว สัดส่วนของตัวรถก็ยาวทั้งคัน 5,265 มิลลิเมตร กว้างสุด 1,870 มิลลิเมตรแล้วก็ส่วนสูง 1,810 มิลลิเมตร ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลังก็ 3,125 มิลลิเมตร track หรือว่าความกว้างของล้อคู่หน้าและคู่หลังนั้นเป็นระยะ square คือมีความกว้างเท่ากัน ที่ 1,570 มิลลิเมตร ถังน้ำมันจุ 76 ลิตร น้ำหนักตัวรถก็ 2 ตัน เศษ 2,000 กับ 20 กิโลกรัมนะครับอันนี้ก็พูดถึงข้อมูลทางเทคนิคข้อมูลเฉพาะที่สำคัญสำคัญเอาไว้ให้ทราบแล้วนะครับ การตกแต่งภายในนั้นก็ทำมาใช้งานง่ายเรียบง่ายครับนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นโทนของสีเงินซาติน ตัดกับสีน้ำตาลแบบที่เขาเรียกว่า cafe brown นะครับแล้วก็มี satin chrome ก็คือ จะเรียกว่าเป็นสีโลหะแบบด้านๆหน่อยนะ ตัดกับแบบเงาเงาเพื่อให้มันขับกันให้ดูเด่นขึ้นมา จอตรงกลางนี่เป็นขนาด 9 นิ้วนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ตามสไตล์รถรุ่นใหม่ ระบบเสียงรถคันนี้ก็มีลำโพงทั้งสิ้น 8 ตัวครับ รวมทั้ง tweeter แล้วก็ ลำโพงที่อยู่บนหลังคานี่ด้วยนะครับก็ เรียกว่าให้เสียงมารอบทิศทีเดียว ระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัย 6 ลูกด้วยกันครับนะ แล้วก็ระบบ ความสะดวกสบาย ระบบปรับอากาศก็เป็นเครื่องปรับอากาศแบบ 2 โซนก็คือเป็น Air Condition Dual Zone นะระบบช่วยเหลือการขับขี่มีครบถ้วนครับระบบ เตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรก ขณะถอยหลังระบบ ช่วยหน่วงเวลาที่ลงจากทางลาดชันหรือว่าเนินเขาก็คือ Hill Descent Control แล้วก็ระบบช่วยขณะขึ้นก็คือ Hill Start Assist มีมาครบครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อ ก็ ใช้ระบบ Terrain Command ครับมี Rough Terrain Mode นะฮะแล้วก็มี Electronic Diff Lock เข้ามาช่วยทำงานสั่งการได้ง่ายใช้งานง่ายมากครับ เบาะนั่งสบายๆครับปรับด้วยไฟฟ้าปรับได้ตามลักษณะรูปร่าง แผงหน้าปัดมาตรวัดอ่านง่ายสบายตาอย่างที่บอกครับ เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกจริงๆ คือไม่ต้องไป พูดกันถึงเรื่องที่มันจะต้องเอ๊ะเห็นแล้วไปตีความก่อนไอ้ แบบนี้สัญลักษณ์อะไรนะครับทุกอย่างมองเห็นปุ๊บชัดเจนไม่ว่าจะมาตรวัดความเร็วมาตรวัดรอบการทำงานเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ พวงมาลัย Multifunction Steering Wheel นะฮะก็แล้วก็ระบบเลือกขับเคลื่อนก็ใช้ ปุ่มกดเอาง่ายๆนี่เองนะครับแล้วก็จะมี ภาพบอกที่หน้าจอเลือกได้ครับ ระบบช่วย ต่างๆนะครับที่เรียกกันว่าระบบ ADAS มีติดตั้งมาแบบครบถ้วนครับ คือระบบพวกนี้บางครั้งบางคราวเราที่เป็นมนุษย์เป็นคนขับเนี่ย เผลอไผลไปนะ ระบบนี้มันจะเข้ามาช่วยครับเตือนการชนด้านหน้าถอยออกมามีรถมันช่วยเบรกช่วยอะไรพวกนี้ นี่คือระบบเสริมที่มาช่วยให้ประสิทธิภาพในการขับรถของคน ดีขึ้นปลอดภัยขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ แล้วก็ช่วงล่างทำได้ดีครับ เครื่องเงียบ ช่วงล่างทำมา เป็น แนวแบบรถขับเคลื่อน4ล้อที่ผสมผสานการขับบนถนนดำว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ คือแน่น firm แล้วก็ไว้ใจได้ครับ ถือว่าเป็นช่วงล่างที่ขับบนทางคดโค้งไว้ใจได้ทีเดียวหรือจะเอาไปใช้ ในทางที่มันเป็นทางวิบากธุรกันดารอย่างที่บอกครับ พอมี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ diff lock เข้ามาทำงานนะครับมันแสดงที่หน้าจอมันก็ช่วยให้ขับผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายทีเดียว ขับบนถนนดำก็สบายๆครับ ผมขับในเมืองอย่างนี้เนี่ย ตัวรถยาว5 เมตรเศษๆแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเทอะทะเกะกะ ด้วยความที่มันเป็นรถสูงขึ้นมาหน่อย กระจกกว้างทัศนวิสัยรอบด้านดีนะครับแล้วก็มีจอช่วยมีกล้องช่วย ทำให้ขับได้ง่ายขึ้น เป็นรถที่สามารถใช้งานได้ หลากหลายสภาพหลากหลายวัตถุประสงค์จริงๆครับ Isuzu V-Cross 4x4 หรือว่า 4x4 ที่เรียกกัน แน่นอนครับ V-Cross 4x4 หมายถึงรถแบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 3.0 DDI Direct Injection Common Rail อยู่ในรหัสรุ่น M นะครับ สนนราคาค่าตัวก็ 1,257,000 บาท ก็เป็นสนนราคาที่จับต้องได้นะครับ เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เอาเข้าจริงขับไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ขับง่ายๆเหมือนรถเก๋งดีซะอีก ทัศนวิสัยโปร่งโล่งดี แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอย่าเชื่อผมทั้งหมดครับ ต้องลองเองครับ